วันนี้พามาชม ข้าวปลูกหลังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะคะ ข้าวปลูกได้21วันนะคะ ตอนนี้เริ่มโตละ เริ่มเขียวขึ้นเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระปลาเลี้ยงปลาตะเพียนนะคะ ปูพายาง หน้าแล้งก็จะใช้ น้ำจากไดอัตโนมัติ ไฟจากโซลาร์เซลล์นะคะ มีน้ำตลอดปีเพราะว่าปูพายาง ฝั่งโน้นก็จะมีสระเลี้ยงปลาดุกนะคะ ตัวนั้นไม่ได้ปูพายางหน้าแล้งก็จะน้ำหมด